การแสดงชุดที่สองค่ะการแสดงอุตรดิตถ์แดนฝันจากชุมชนบ้านหาดสองแควนะคะตอนนี้น่าจะเป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะนะคะจากชุมชนตรชุมชนบ้านหาดสองแควนะคะ จะเป็นอย่างไรอุตรดิตถ์แดนฝันต้องบอกว่าอุตรดิตถ์นะคะเป็นสวรรค์ที่หลายๆคนอยากจะมาสัมผัสก็เลยได้ขึ้นชื่อว่าอุตรดิตถ์แดนฝันนั่นเองค่ะนักแสดงพร้อมไหมคะพร้อมแล้วนะคะ การแสดงอุตรดิตถ์แดนฝันจากชุมชนบ้านหาดสองแควเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เชิญมารำประสานสัมพันธ์เมืองอุตรดิตถ์ รวมใจน้องจิตมาร่วมกันคิดร่วมพัฒนามาร่วมกันคิดร่วมพัฒนา ลูกหลานพระยาพิชัยนั้นมีหัวใจรักในน้องที่ อำเภอเมืองต่างสามัคคีสัจจะวจีสีเมืองลับแล
ที่อำเภอ เอื้ออาทรไม่เคยผันแปร พิชัยคนจริงแน่แท้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันด้วยน้ำใจ
เพื่อแผ่กันด้วยน้ำใจ
เหล็กน้ำพีที่ทองแสนขันเรื่องนิดเนื้อลั่นของปัตภี ด้วยสิริกิติ์เป็นศักดิ์และสีมันคงอยู่ที่อำเภอท่าปา
น้ำป่าสักใหญ่พระยาฝากท่าเมืองงามท่ามกลางพนา บ้านโคกสุดแดนสยามประตูเยี่ยมยามสู่หลวงพระบางประตูเยี่ยมยามสู่หลวงพระบาง เชิญมารำประสานสัมพันธ์เมืองอุตรดิตถ์ รวมใจน้องจิตมาร่วมกันคิดร่วมพัฒนามาร่วมกันคิดร่วมพัฒนา ลูกหลานพระยาพิชัยนั้นมีหัวใจรักในน้องที่ อำเภอเมืองตากสามัคคีสัจจะวจีสีเมืองลับแล
ไหลไปที่อำเภอ ฉันเอื้ออาทรไม่เคยผันแปร พิชัยคนจริงแน่แท้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันด้วยน้ำใจ
เพื่อแผ่กันด้วยน้ำใจ
เหล็กน้ำพีที่ทองแสนขันเรื่องลิเลือลั่นของปัตภีด้วยเศรษฐกิจเป็นศักดิ์และสีมันคงอยู่ที่อำเภอท่าปา
น้ำป่าสักใหญ่อุทยานป่าท่าเมืองงามท่ามกลางพนา บ้านโคกสุดแดนสยามประตูเยี่ยมยามสู่หลวงพระบางประตูเยี่ยมยามสู่หลวงพระบาง
ค่ะนี่ก็เป็นการแสดงนะคะ จากชุมชนบ้านหาดสองแควนะคะอุตรดิตถ์แดนฝัน